เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผม
ที่
ครับพ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีสวัสดี
อ๋อสวัสดีครับผม
ครับผมครับผม
เห็นแน่ๆก็เด้อเลขเล่า
เอาแน่ๆ
เขียว
นี่
แน่ๆเออ
แน่ๆ
จะพาพี่น้องมาตามครับผมตัวเลขแนวทางครับของพ่อวิชัยล้านแตกครับพี่น้องลาวพัฒนาขึ้นพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกัน
ลาว
ใช่ละ
ดูพี่น้อง
หลักฐานหลักฐาน
ครับหลักฐาน
เดี๋ยวนั่นละ
มันเป็น
ดูพี่น้อง
มันเป็นสองศูนย์ตี
ครับ ครับสองสอง
สอง
ล่าง
ศูนย์
ศูนย์
ล่างออกสองศูนย์
สองศูนย์ล่าง
โอ้ล่าง
ครับ
ตัวเจ้าถือกันแล้ว
เออล่างก่อน
ล่างสองศูนย์บนศูนย์เจ็ด
<laughs> ถึก
บน
ถึกยกกันเริ่ม
บนบ่แม่นมันตัวนึงมันออก
ครับ อุ้ยพี่น้องเบิ่งดู
มันออกเจ็ดมันออก
สายวิ่งสายหลุด
บนศูนย์เจ็ด
มันออกศูนย์เจ็ดนี่เนาะ
ได้ห้าเลยแหละครับสายวิ่งสายหลุด
เออศูนย์เจ็ดบนศูนย์เจ็ด
บนศูนย์
ครับจริงๆนี่สีวิ่งสีหลุดก็ได้ได้พี่น้องเมื่อเมื่อคืนนี่ครับผมครับ ครับคันถามว่าสนับสนุนครับเลขวิ่งนี่ถ้ามีตัวเดียวนี่วิ่งไปก่อน
ได้ทั้งบนทั้งล่างนี่วิ่งศูนย์
แม่นครับได้วิ่งไปก่อนเลย
อืม
การวิ่งนี่มันไปลักลอยมันก็ยังได้เด้ครับแต่การหลุดจะบ่ได้ครับเป็นไปได้ก็วิ่งไว้ได้พี่น้องปลอดภัย ครับเป็นห่วงนะครับเนาะ
เอาหลักลูดกับหลักสิบก็ได้ให้กันต่อ
ไปนั่งเฮี้ยงกันนี่ใกล้เคียงนี่นี่
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ก็ได้ทั้งหมดทั้งรางตัววิ่งศูนย์ตัวเดียวหนึ่ง
แม่นครับได้แต่หมายถึงว่าอ่าในมุมมองผมผมอยากให้พี่น้องเพิ่นวิ่งเอาดีกว่าจังซี่นะครับเพราะว่า
เออแม่นอยู่
ครับบางครั้งก็
ทั้งวิ่งทั้งหลุดน่ะ
ครับได้เยอะกว่า เบิ่งกันเลยพี่น้องเดี๋ยวจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆ ครับเบิ่ง
ครับบ่ฮู้จัง
โอ้ใหญ่สุดละบาทนี่
ไม่ได้
บ่บ่บ่กลับ
ตามใจพ่อเลยครับ
บ่ครับติ
ครับ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นกลับออก
พ่อฟันเลย
อืม
ครับเพราะว่า
เห็นบ่เข้าตรง
ครับเพราะว่าพ่อ ให้มาตัวใด
มันก็มีแต่แปดศูนย์ตัวเดียวนะ
ๆนะ
แปดศูนย์ศูนย์แปดนี่เลยผมทันนี้
โอ้ยคือมีหน่อยตั้งแต่ให้ยักสองตัวซะ
เอากระตัวเก่า
มันเป็นแต่สร้าง
ไปกลับ
จักตัวเก่าบ่ตัวเก่าแล้ว
แต่วันนี้
มันก็มีเท่านี้นะบ่ซื้อทำบ่ซื้อตัวเจ็ดหานำ
บอก บอกให้ให้สองตัวกลับเอาวันนี้พี่น้อง
เอางวดก่อนนั่นเจ้าเบียงแบบไหนพอ
เอ๊ะ
งวดก่อนนั่นเจ้าเบียงแบบไหนมันมันคือเขา
ก็เบี้ยเงินคือเก่าเฮาอีกแล้ว
เจ้าเบียงแบบเก่าจับแบบเก่าวะเนี่ย
โอ้หมายถึงเลขบนเลขบนอันนี้เลขบนเฉพาะเลขบนครับ
ไปจับแบบเก่าตัว
บ่ได้อันนี้ล่างได้ล้อเลี่ยงได้นี่
เออล่างล่างบน
โอ้ล่างเตี๋ย
เออ
นั่นละ
ว วานออ่าง
<laughs>
ก็เสียว่าซั่นติ ตัวนี้มันเข้าศูนย์แปดนี่
ครับ
ตัวนี้มันเข้าแปดศูนย์นี่เห็นบ่
ครับ
นั่น
หันหันออกจากหันก็ ก็จับใส่เจ็ดหันสมมุติว่า
ครับ ครับ
หันว่าเจ็ดห้าเจ็ดสี่จังซี่มันสิเข้าให้เฮาบ่ล่ะตัวนั้น
เจ็ดนี่
ไอ้ตัวเจ็ดนั่นแหม
ครับ
เอาจะเอาอีกตัวแหลม
เอาอีกแค่คู่ก็ได้บ่
โอ้
บนล่างบนล่างยางละสองคู่ซะ
เออ ยังละสองคู่
อืม
หน่อยก็สิ
นี่เราว่านี่มันก็หน่อยเด้
อืม
จักหน่อยจังได๋เดียวสิเนาะ เอาเอาเจ็ดสี่เนาะกับเจ็ดหาเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวเจ็ดหาเขาดิ
อืม
ตัวเจ็ดสี่ตัวร่องเนาะ
ครับ
โอ้ยเบิ่งยากเลยเนาะเลขหานี่
เลขห้า
เว้ยมันต่อกันนี่หรอกเว้ย
เออเอาเดี๋ยวเขียนให้ครับพี่น้องเอฟซี
เดี๋ยวเขียนไหม
อ่า
ครับเดี๋ยวบ่าวแหลมจะเขียนให้ชัดๆครับ อ่าตัวเด่นเด้อพี่น้องเฮ็ดจังซั่นนี่ปากกาแดงนี่
ตัวเด่นดิ
ตัวเด่น
ขีดให้แน่ฝีมือ
บ้านนี้หันสมมติว่ามันออก หามันออกเจ็ดมันที่เจ็ดตัวนี้ดิเจ็ดหา
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็เจ็ดหาใช่นะ
โอ
อืม
้
เข้าใจเด้อ
ครับ
เลขชุดนี้บ่บ่ได้กลับดิ
ครับ
บ่ได้กลับ หันมันออก ศูนย์แปดมันก็เป็นศูนย์แปด
ครับ
ตัวแปดศูนย์นี่หามันจะออกบนก็จะออกฟรีละ ตัวแปดศูนย์สินะ
ครับ
มันไม่เรียกสี่ตัว ซื้อเท่านั้น
โอ้ ครับ
ซื้อบนซื้อล่างไว้บ่รู้ดอก ซื้อไปตัวละสามบาทก็ได้
เอาวิ่งวิ่งพ่อวิ่ง
ตัวนี้ก็วิ่งศูนย์ตัวนี้ก็วิ่งเจ็ด
ตัวเลขวิ่ง ครับ
โอ้วิ่งศูนย์ก็วิ่งเจ็ด
อืม
อ่าพี่น้อง เลขวิ่ง
วิ่งศูนย์นี่ตรง
พี่น้องอย่าลืมว่าเลขวิ่งของพ่อวิชัยนี่ <laughs> แน่นเป็นแน่นเด้อพี่น้องครับผม
บ่ได้เลขวิ่งเลขวิ่งพอบ่เคยหลุดเด้อ
ถ้าติดตามมานี่ ครับบ่หลุดจักเทื่อ
ตั้งแต่ตามมานี่
ครับวันนี้ในมุมมองเนาะก็มักเจ็ดพุ่นละว่า
มันมันถือได้ตัว เออเจ็ด
ศูนย์กับมักเพราะว่าศูนย์หลายงวดนี่
โอ้ยเขียนให้ใหม่นะเขียนวันที่เขียนชื่อให้นะ
อ่ะเดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวครับพี่น้อง
เอาลายมือพ่อนี่ล่ะ
ครับผมเป็นหยังนะเดี๋ยวบ่าวแหลมเขียนให้
ว่า เขียนไหมเขียน
เขียน
ครับ
ไหม
รถเขียนรถ
แป๊บเดียวพี่น้อง ครับผม
บ่อันนี้บ่เอาใหม่ดิอันนี้เขียวลายมือพ่อนี่ล่ะ
โอ้ครับ
เออแต่ว่าเขียนชื่อให้นำเนี่ย
โอ้
อย่าไปเขียนให้เขาเห็นเขาอยู่ ชื่อน้ำไหลพวก
โอ
บ่
หามบ่ถือ้
เอาอีกแล้ว
เลขเล่าบ่ต้องห่วง
หามบ่ถือ
บ่ถือจังใดมันบ่ อันเขียวซ้ำใดอีกนี่ฮะนะเลข
วันที่เท่าไหร่กันล่ะ
ใหญ่ออกมาแล้วกันนะ
นี่
อ่ะ
เลย
สามศูนย์สองศูนย์
ยี่สิบสามหรือยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสี่ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบสาม
ยี่วันจันทร์ที่ยี่สิบสามป่ะ
ยิบจันจันยี่สิบสาม แม่นบ่วะ
แมนแมนแมน
แม่น
นี่คือหลักฐานของเก่านี่สามศูนย์สองศูนย์นี่
สิซื้อกันละเขียนไว้จำ
คือซื้อคือกัน
ถึงกันเฮา ฟาดแม่นตัวละห้าสิบบาทเลยท่าน
โอ้ เมื่อคืนนี่คือเอาหน่อยแต่สัน
เอ้าเมื่อคืนนี่ว่าจะตัวห้าสิบบาทนั่นละ เขียนแล้ว อยู่หน้า
แม่น ผมน่ะบ่ได้ซื้อเลขเจ้าของผมก็เลยมาเฮ็ดเลขซื้อตอนเช้า ก็เลยได้มาจบเจียเขา <laughs> ตรงๆเลย
ถือสองพัน
แม่น
นี่เรากูตัวงาน
เออ
<laughs> คันเฮ็ดเวียกเมียมันบ่พ่อ
เนี่ย เฮ็ดเลขนี่
แต่เฮ็ดเลขนี่บ่เมียมันบ่
บ่เฮ็ดว่าถ้าออกมาเฮ็ดเลยดิ
อืม
คำนวณหมดมือก็ได้ติคำนวณในห่มเนาะ
ซุ่ม
อืม
มันรุ่น
นี่ว่า
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อคันเฮ็ดเวียก
เขาเรียกเล่าเรียกเล่าว่าซั่นผู้หนึงเฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ดแล้วไป
เออ
มันนี่เรียกเรียกเล่ามันซั่นดอก คนหนึงว่าเฮ็ดแล้วไป
คัน
เพราะวิ่งล่างโอ้วิ่ง ศูนย์กับเจ็ดเนาะ
โอ้ลืมลืมเขียนลืมเขียน
โอ้ยเลขวิ่งพันได้เขียนอยู่
ลืมเขียนให้
เอาศูนย์
เลข
วิ่งเจ็ดกับศูนย์
กับเจ็ดละ
เลขวิ่งวิ่งเจ็ด
ครับเดี๋ยวเขียนให้
ศูนย์ศูนย์กับเจ็ดเจ็ดกับศูนย์
โอ้พ่อว่าคันเฮ็ดเวียกมันเมียคำนวณเลขนี่บ่เมีย
บ่
แต่บ่ปวดสมองว่ะพ่อ
ตั้งแต่จานสีอยู่นะปูก็ไปสร้างไปห้วยว่าต้องออกมาเลยใจกูว่ากูมาสร้างไป ว่าดวงตั้งขึ้นดอกปีนั้นเฮ็ดจังได๋ก็ถือ
ผมขึ้นมาสองมือแล้ว
โอ้เฮ็ดจังไดก็ถูกติ
ลงเลขเข่าเลยเข่าตลอด
ปาดคือมั่นใจคักแต่พ่อ
ซื้ออะไรก็ถือไหมอันดวงเขาดีไหม
เลยบ่รู้จักเที่ย
อืม
ซื้ออะไรเรียนก็ถือ
ลาวพัฒนาในวันศุกร์
ฟังแต่ว่าซื้อเลขสามศูนย์ตัวเดียวเนี่ยซื้อสามหมื่นนั่นไม่ย่อมออกมาสามศูนย์ตัวเดียวเขาหลอก
ปาดเถอะ
ไม่ย่อมเห็นว่า โอ้ซื้อตัวอื่นข่อยบ่ปากก็ซื้อตัวเดียวเขาหลอกเนาะไปซื้อ
กลับก็บ่กลับติวันจันทร์ที่เอาได้
เจ็ดหาแล้ววัน
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมครับ
บัดนี้สองศูนย์แล้วกี่เป็นแปดศูนย์ที่
เบิ่งกันชัดๆรถพี่น้องกันครับ
เป็นแปดศูนย์วันนี้มันเป็นเจ็ดหาแล้วตัวหนึ่งตัวศูนย์เจ็ดนี่
อืมก็เป็น ตัวศูนย์เจ็ดกี่เป็นเจ็ดห้า
ไว้น้ำบ้าแหลมบ้าแหลมครับเนาะ
เออ
ศูนย์มาแห้งครับผมตามที่วิเคราะห์นะครับเนาะครับก่อนที่จะมาครับผมหาพ่อ
มันเป็นเจ็ดหา
สู่สามมือสามไม้แห้ง
วิชัยครับผม มักอีหลีเลยแหละครับผม
อันไหนก็
พัดลมไหม
โอ้
สามมาแรง
สามไม้แห้งอะปะ
โมเนี่ยเด้อบ้าแหลมปล่อยไปกับศูนย์สามเลย
เอา สามไม้แห้ง
สามมา
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเรื่องของพ่อวิชัย
ศูนย์มาแรงเลยอ่ะ
หมดเลข
พ่อวิชัย
ครับ
เลขเล่า
ล้านแตก
ครับเลขเล่าครับพอใส่มันใจนะครับเนาะ
ต้องควบคู่ไปกับของเก่านำ อืมของมือวันศุกร์
ให้มันแห้งรู้ว่ามันจะแห้งสำลมบ่
ของมือวันศุกร์บัดนี้มือวันจันทร์
เอาพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อเฮ็ดเหมาะบ่เหมาะก็ได้
มือวันจันทร์ บนล่างวิ่งศูนย์กับเจ็ด
ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางฝากกันเอาไว้พิจารณาเบิ่งครับผม
ส่วนจับคู่
อาจารย์ก็เป็นน้องเขาติด
สำหรับเลขเล่าพัฒนาครับผม
แปด แปดศูนย์
ของพ่อวิชัย
ศูนย์แปด
ล้านแตกนะครับเนาะครับอันเว้าอยู่นี่บ่หยังพี่น้องเวลาก็บ่ทันฮอด
เจ็ดห้าเจ็ดสี่เน้นแปดศูนย์
เนี่ยขี่ฟ้า
เจ็ดห้าได้พี่น้องอันนี้เจ็ดห้าอันนี้เรียกห้า
บ่แต้ม
เจ็ดห้า
เบิ่งท้องฟ้ามื้อนี้แดดขนาดพี่น้องครับ
เฮ็ดเวียกกับเมื่อยเขา
ผู้ใดเฮ็ดเวียกนี่เมื่อยเพิ่นว่า
ตัวเน้นได้พี่น้องแปดศูนย์
เมื่อย
เจ็ดห้า
เมื่อยก็ต้องมาคำนวณเลข ครับผ่อนคลายอารมณ์ครับผมสำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ
มันเคลื่อนว่าเบิ่งมวยนี่เพิ่น
อ่าเบิ่งกันอีกจัก
โทรศัพท์
พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
รอบครับ อุ้ยสัตว์
เบิ่ง
มัก
สัตว์เลยบัดนี้
แล้วมันจำโทษมาจำ
กระจัดคัดกระพานตัวเลขกับแค่แนวทาง
มันถือว่าจำ มัน
ขอให้โชคๆมันๆรวยๆเฮงๆสุขผู้สุข
มันถืออยู่เลย
นะพากันแคปหน้า
คน ก็จะลืม
แล้วว่ามัน
จอครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ถือทั้งบนทั้งล่าง
บ้าวแหลมทุกผู้ทุกคน
กดติดตาม
ครับขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยกันนะครับเนาะกับเลขลาวพัฒนาของครับผมพ่อวิชัย
เพจพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ขึ้น
ล้านแตกครับผมครับสิบหกพี
ขึ้นหอประวันนาดีมันซื้อเลขหลายเนาะมัน
ครับผม ครับ
อืม
ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
มันมาหมู่สิท่อว่า